สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ วันนี้เนื่องจากว่า มีสมาชิกนะครับได้ทักเข้ามาบอกว่าอาจารย์ ช่วย สาธิตวิธีการขยายหัวเชื้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้หน่อยเพราะว่า สูตรของเราเนี่ยมันไม่เหมือนเขาแล้วก็เพียงแต่เราบอกว่าไม่ใช้อย่างนั้นไม่ใช้อย่างนี้ ของเราบอกว่าจะใช้แค่ไข่อย่างเดียวแต่เขาอยากจะเห็น ขั้นตอนการทำนะครับวันนี้ก็เลยจัดให้นะครับเพื่อให้เป็นองค์ความรู้ให้กับ สมาชิกและก็เพื่อนๆเกษตรกรด้วยนะครับ ก่อนอื่นจะขอ ออกมาเรื่องอ้อยสักหน่อยหนึ่งนะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ย ได้ไปส่งอ้อยให้ เพื่อนๆสมาชิกไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้ว ก็อยากจะบอกว่าสำหรับลูกค้าที่กำลังจะสั่งของนะครับ อ้อยที่เราส่งไปวันนี้ ผมมาดูแล้วมัน ค่าขนส่งเนี่ย มันพอๆกับ ค่าของเลย ฮะ คืออ้อยกล่องนึงเนี่ย น้ำหนักเขาบอกว่ามันเท่าไหร่ 4-5 กิโล อ้อย200ข้อตา ทั้งค่ากล่องค่าขนส่งเนี่ย มันตกไป เกือบ600อะครับ คือวันนี้ส่งอ้อยไป2กล่อง ส่งอ้อยไป2กล่องกล่องละ220ข้อตา ค่าขนส่ง 1,100 คือ เงิน 1,200 อ่ะ ทอนมา6 บาท คิดดูเองครับ ในระหว่างที่ค่าของอ่ะ ค่าสินค้าในกล่องอ่ะแค่กล่องละ 1,000 บาท แต่ค่าขนส่งกล่องละ500กว่าบาท แต่ว่ายังดียังโชคดีนะครับ ที่ผมสั่งมาปลูกที่แรกเนี่ยอ้อยสิงคโปร์ที่เราสั่งมาเนี่ย มัน60ข้อตาใส่กล่องมาเนี่ยมัน 1,990 กว่าบาท ตีเป็น 2,000 เลยครับกล่องหนึ่งได้แค่60ข้อตา คือทางตอนที่ผมสั่งใหม่ๆนะครับ สั่งมาปลูกใหม่ๆเนี่ย เขาจะตัดแบบนี้มาเลย แต่อ้อยสิงคโปร์นะครับตอนที่เขาสั่งมาอันนี้ มันต้นที่มันจมอยู่ในน้ำผมตัดมาให้เป็นตัวอย่างเฉยๆอ้อยสิงคโปร์ที่เขาสั่งมาเนี่ยมันจะข้อใหญ่ แล้วก็ ลำขนาดเนี้ยมันจะมีแค่2ข้อตาคือ1ข้อตา2ข้อตาแล้วก็ระหว่างกลางตรงเนี้ยเขาก็ส่งมาอย่างนี้เลย มันเลยหนักมาก พอหนักมากปุ๊บทีนี้ค่าขนส่งน่ะ เขาให้เป็นภาระของลูกค้าหมดเลยอย่างตอนผมสั่งมาเนี่ย ได้60ข้อตา 60 ข้อตา 1,900 กว่าบาท สรุปแล้วผมสั่งอ้อยมาใน 5,000 กว่าบาท 6,000 บาทผมได้อ้อยแค่ 20 หลุม <laughs> ครับ เงิน 6,000 บาทได้อ้อยแค่ 20 หลุมอ่ะพี่น้องแต่วันนี้ เราก็เลยบอกว่า มันเป็นแบบนี้นะมันดูเหมือนกันแบบมันดูเหมือนเราจะเอาเปรียบลูกค้ามากเกินไป เราก็เลยตั้งปณิธานว่าถ้าวันไหนเราเป็นผู้ส่งของให้สมาชิกบ้างเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ คือตอนนี้ที่เราทำไปเราจะตัดตรงนี้ออก สมมติลูกค้าสั่งมา100ข้อเราก็จะตัดเฉพาะเอาบริเวณที่เป็นข้อตาไปนะครับ ไอ้ส่วนที่เป็นเนื้อเนี่ยที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้เราก็จะเอาออก เพื่อจะ ลดภาระในเรื่องของน้ำหนัก เพราะว่าเขาส่งเนี่ยเขาจะส่งเป็นน้ำหนักเขาคิดเป็นน้ำหนักกิโลละนะครับ ตัดตรงนี้ออกตัดตรงนี้ออกตัดตรงนี้ออกเอาเฉพาะตรงข้อตาไปนะครับ มันจะได้ลดภาระ การ ค่าขนส่งกับ สมาชิกปลายทางนะครับ แล้ววันนี้อ้อยที่ผมส่งไปนะครับกล่องหนึ่งเนี่ย220ข้อตา220ข้อตาแค่ 1,000 ปรับกว่า 1,500 บาท คือค่าขนส่งเนี่ยหักคนละครึ่ง 1,300 บาท 1,300 บาทครับเพราะค่าขนส่งมันกล่องละ300 600 กว่าบาท ก็หารคนละครึ่งให้ลูกค้านี่ครับนี่ครับเป็นการที่เราไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับ คือนอกจากจะตัดส่วนที่มันเหลือที่มันใช้ไม่ได้ออกไปแล้วเนี่ยเอาแต่ส่วนเนื้อไปเนี่ยแล้วก็ยัง หักค่า ขนส่งเนี่ย หารให้ลูกค้าอีกครึ่งหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจแบบเนี้ย ในระหว่างที่แบบ ประเทศไทยเราโดนคว่ำบาตรเนี่ยแล้วอะไรก็หากินลำบากหายากแล้วคนตกงานเยอะเงี้ย มันมีทางไหนที่จะช่วยกันได้บ้างก็จะช่วยกันไปนะครับสำหรับเรื่องอ้อยก็มีแค่นี้นะครับ ผมอยากจะย้อนให้ฟังว่า วันที่ผมซื้อมาน่ะผมได้แค่60ข้อตา 1,900 กว่าตีซะว่า 2,000 60 ข้อตา 2,000 คิดเป็นยังไงผมไม่เข้าใจลองไปคิดเองว่ามันตกข้อตาละเท่าไหร่ นะครับ แต่วันนี้ที่ผมส่งไปเนี่ย240ข้อตา 1,300 บาท ครับ ก็ มีอะไรก็จะช่วยกันไปครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องของเรา วันนี้จะมา ดู วิธีการที่เราจะขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยสรรพคุณคงไม่ต้องบอกแล้วนะครับเพราะว่าในคลิป ที่เราแล้วมาเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องอ้อยเนี่ยผมเคยพูดไปแล้ว วันนี้ก็จะเข้าเรื่องมันเลยสำหรับวัตถุดิบ ก็จะมีแค่ไข่อย่างเดียว แล้วก็ ตัวหัวเชื้อนะครับ ไม่ต้องมี น้ำปลา ไม่ต้องมีปลาร้า ไม่ต้องมีผงชูรสแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่สูตรอื่นเขาทำนะครับเพราะว่าของผมเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราเนี่ยทำเพื่อแบบ ทำกสิกรรมไร้สารพิษแบบคนจนต้นทุนต่ำนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่มันสามารถลดต้นทุนได้เนี่ย แล้วก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้เนี่ย เราก็จะทำนะครับ ถ้ามันได้ผล นะครับเราก็จะมาบอกต่อ สำหรับสมาชิกนะครับวันนี้ก็ จะทำแบบที่ผมใช้อยู่นะครับเนี่ยผมใช้อยู่เนี่ยแดงๆนะครับ ผมก็ทำแบบนี้แหละ นะครับไม่ต้องปิดบังอะไรกันบอกกันตรงๆนะครับเพราะว่าก่อนอื่นเราต้องรู้จักหัวใจของ แบคทีเรียสังเคราะห์แสง แบคทีเรียสังเคราะห์แสงเนี่ย อาหารที่เขากินก็คือ ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็คือมาจากไอ้พวกของเน่าของเสียกลิ่นเหม็นๆพวกขี้ปงขี้ปลาขี้งัวขี้ควายขี้หมูอะไรที่มันเหม็นๆนะครับ หมาเน่าปลาเน่าอะไรเนี่ย คือนี่เป็นอาหารของเจ้าตัวนี้เลย นะครับ ทีนี้ การที่เราจะทำเนี่ยตรงเนี้ย ไข่เนี่ยมันจะมีโปรตีนเยอะนะครับ ถ้ามันเน่ามันก็เหม็นเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็เลยเอา คนที่แล้วมาเนี่ยสูตรที่เขาพาทำเนี่ยเขาพาใช้ไข่ เป็ดก็ได้ ไข่ไก่ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวมาทำกันเลย สำหรับอุปกรณ์ก็ผมก็จะใช้ ขวดนม นะเราซื้อมาแล้วก็ หาหิน นะครับ หินก็เป็นหินตามที่เขาทำ เทปูนเทอะไรนี่แหละครับหินอะไรก็ได้เขาเป็นลูกหินอะไรก็ได้ครับเนี่ยใส่ลงไป สัก 3-4 ก้อน ใส่ลงไปเพื่อว่า เราจะได้ไม่ต้องมาเอา ช้อนตี เพราะว่าผมเห็นคนอื่นเขาทำเขาจะเอาตีไข่แล้วก็ช้อนตีตีอย่างเงี้ยมันไม่ละเอียดครับเพราะมันไม่ละเอียดปุ๊บ พอมันไม่ละเอียดขบวนการการย่อยสลายเนี่ย มันก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เปอร์เซ็นต์ของการย่อยสลายเนี่ยมันจะน้อย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำแบบว่า ใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับเครื่องทุ่นแรงก็ อันนี้ก็5 บาท ตามตลาดนัดตามร้านค้าซื้อครั้งเดียว ใช้ได้ตลอดชาตินะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องซื้อไปหาเก็บที่ไหนก็ได้เยอะแยะนะครับ หินก็ข้างทางเยอะแยะ ตอกไข่ลงไปนะครับ เปลือกไข่ก็อย่าทิ้งนะครับเอาไปหมักใส่ถังน้ำหมักปลานี่มันเป็นแคลเซียมอย่างดีนะครับหรือว่า เราจะเก็บไว้เยอะๆบ้านเรามีมดคันไฟมีมดแดงมดดำอะไรก็เอาไปเผาไฟตำๆแล้วก็ไปโรยตามทางมด ดีมาก แต่ที่นี่จะใช้หมักไปกับน้ำหมักปลานะครับเพื่อจะเป็นแคลเซียม น้ำหมักปลาเนี่ยจุลินทรีย์นะก็จะย่อยสลายพอเป็นปีปุ๊บเนี่ยอันนี้หายหมดเลยไม่มีเนื้อเลยครับ หายเกลี้ยงไปเลย วันนี้จะทำหลายหลายหลายอยู่ แต่ว่าจะสาธิตให้ดูสัก 2-3 แกลลอนก็พอนะครับอันนี้คือทำไว้ตั้งเมื่อวานละ ทีแรกกะว่าจะส่งลูกค้า เขาสั่งด้วยกะว่าจะส่งลูกค้าเพราะว่าผมส่งแกลลอนละ200เขาบอก5 ลิตรครึ่งแกลลอนละ200เพราะว่าเวลาตอนที่เราสั่งมาเนี่ยเราสั่งมา ขวด600 ซีซีเนี่ย ผมสั่งมา150 บาท ผมสั่งมา5 ขวด เผอิญวันที่ของส่งมาถึงนะผมไม่อยู่ พอดีพี่สาวที่อยู่ด้วยนะเขาเป็นคนรับ แล้วเขาก็บ่นใหญ่แล้วไปบ่นให้พี่น้องฟังเขาบอกว่าไอเนี่ยมันไม่บ้ามันก็โง่แล้ว น้ำอะไรสีแดงๆเนี่ยเหม็นก็เหม็นแดงๆไม่เห็นมีอะไรแล้วเนี่ยแค่ขวดเล็กๆเนี่ยขวด150 บาทมันสั่งมาได้ยังไง <laughs> ครับ มันสั่งมาได้ยังไงขวดละตั้ง150 บาท แต่วันนั้นน่ะ มาถึงวันนี้ผมพัฒนาใช้ไปเยอะแล้ว คุ้มแล้วครับ แต่ตรงนี้เราจะทำส่งสมาชิก แกลลอน5 ลิตรครึ่ง ผมส่งแค่200 บาทนะครับถ้าใครมาเอาที่สวนก็ไม่ต้อง200 บาทไม่ต้องมีค่าขนส่ง แต่ว่าถ้าส่งปลายทางผมมาคิดดูแล้ววันนี้คงไม่คุ้มแน่ เพราะว่าขนาดอ้อยเนี่ยน้ำหนักเบากว่านี้อีก ค่าขนส่งตั้ง 500-600อ่ะ แล้วอันนี้ผมชั่งดูเมื่อเช้าตั้ง8 กิโลนะครับ8 กิโลเราคิดดูค่าขนส่งมันจะเท่าไหร่ สมมุติอันนี้200ค่าขนส่ง1,000ไม่คุ้มแล้ว ไม่คุ้มแล้วครับสรุปแล้วคุณเอาเล็กๆไปแล้วไปขยายเองดีกว่า มาตรงนี้ นะครับพอเราตอกไข่ลงปุ๊บนะครับ ก็ทำการปิดฝา แล้วก็ในนี้มีลูกหินละเช็ค นะครับ เป็นการเราไม่ต้องตีไข่ใช้วิธีเขย่าวิธีเช็คเอาเพื่อให้มัน ละเอียดเห็นไหมครับมันจะละเอียดมากเลย ละเอียดเป็น ไม่มีเนื้อที่แบบไข่ เนี่ยครับ มันจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ทั้งไข่ขาวไข่แดง โอเค ทีนี้ หัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะมี ไอตัวเนี้ยมันจะมีเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเป็นจุลินทรีย์ตัวเล็กๆที่เราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็น จะต้องใช้กล้องจุลินทรีย์กล้องจุลทรรศน์ 4,000 กว่าเท่า ถึงจะสามารถมองเห็นตัวเขาได้เพราะฉะนั้นน่ะในน้ำจุลินทรีย์แค่หยดเดียวในหยดแป๊กลงหยดเดียวเนี่ย มันจะมีตัวจุลินทรีย์นี่ถึงเป็นล้านๆตัวเลยครับ แล้วลองคิดดูว่าจุลินทรีย์เป็นล้านๆตัวเนี่ยเวลาเราพ่นลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับ จุลินทรีย์ตัวดีๆเนี่ยลงไปในพื้นที่ของเราเนี่ยครับ ในเมื่อมันเยอะกว่าไอ้จุลินทรีย์ตัวร้ายๆเนี่ยมันก็ต้อง ถอยออกไป ครับ พอเราเอาไปบ่อยๆลงไปบ่อยๆครับจุลินทรีย์ตัวดีๆเนี่ยมันเพิ่มขยายในพื้นที่เราเยอะๆพื้นที่เราก็จะดินของเราก็จะกลายเป็นดินที่ดีปลูกพืชได้นะครับ ทีนี้ อัตราการใช้เนี่ย จริงๆแล้วผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับขวดโค้กขนาด1 ลิตรครึ่ง เราจะใช้ไข่แดงไข่เนี่ย แค่ช้อนเดียว ไอ้ตอนนี้มัน5 ลิตรครึ่ง มันก็ประมาณ3 เท่าตัวเนาะ จริงๆแล้วบางเจ้าเขาก็บอกว่าใส่ไข่เป็นฟองอะไรก็ได้แต่ว่า อย่าลืมนะครับว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาก็ตัวแค่นี้แต่เพราะเขาก็แค่นี้นะครับ และไอ้ตัวเนี้ยไข่เนี่ยเวลาใส่ลงไปแล้วมันเน่าเนี่ยมันจะกลายเป็นก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ ถ้าเกิดเราใส่ปริมาณที่เยอะไม่สมดุลกับตัวจุลินทรีย์เนี่ย ไอ้ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่อยู่ในเนี่ย มันจะฆ่าจุลินทรีย์ของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นน่ะ น้อยได้แต่เยอะไม่ได้นะครับ น้อยได้แต่เยอะไม่ได้เพราะผมจะใส่แค่3ช้อนโต๊ะนี่นะครับ ต่อ1แกลลอนนะครับถ้าเพื่อนๆไปทำก็ ใช้อัตราส่วนนี้แหละครับ เทลงไปเลยครับ1ช้อน 2ช้อน 3ช้อนนะครับ แล้วทีนี้ส่วนหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย หัวเชื้อที่เรามีนะครับที่มันแดงแล้วเนี่ย หัวเชื้อเนี่ยเราจะใส่มากใส่น้อยก็ได้ครับขอให้มีนะครับจะใส่แค่ฝาเดียวนิดเดียวก็ได้ จะใส่เป็นลิตรหรือจะใส่ครึ่งนึงก็ได้แล้วแต่ ครับ คือตรงเนี้ยถ้าใส่น้อยมันก็จะเป็นช้าหน่อยก็จะแดงช้าหน่อยถ้าเราใส่เยอะมันก็จะเป็นเร็ว แล้วก็จะได้มีจุลินทรีย์ใช้เร็วนะครับแต่ของผมตรงเนี้ยผมจะใส่ประมาณสัก นี่แหละครับขวด600 ซีซีนี่แหละครับที่เราสั่งมา150 บาทนี่แหละ สั่งมา150 บาทนี่แหละ แต่ถ้าเราขายเราจะขายแค่200ทั้งแกลลอนเนี่ยแกลลอนเปล่านี่ก็ใบละ20 บาทแล้ว วันนี้ผมลงทุนซื้อแกลลอนมาเผื่อสมาชิกเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าบางคนก็บอกทักมาอยากจะได้ เพราะว่าเวลาไปทำแล้วเนี่ย สูตรบางสูตรใน อินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาบอกว่า ไม่จำเป็นต้องใช้หัวเชื้อก็ได้ นะครับ มีวิธีทำแต่พอสมาชิกไปทำแล้วเขาบอกมันไม่แดงให้บางคนก็บอกแดงบางคนก็บอกไม่แดงเพราะฉะนั้นเขาบอกมันเสียเวลา ก็เลยทักว่าอาจารย์มีขายไหม หนูจะเอาไปขยายเองผมจะเอาไปขยายเองเนี่ยก็เลยว่าตรงนี้ ในเมื่อเราซื้อมาขวด600 ซีซีเนี่ยตั้ง150 บาท แต่ในกรณีที่เราทำแจกจ่ายกันเองเนี่ย แกลลอนเปล่าเนี่ยผมซื้อมา20 บาท ผมทำให้เต็มแกลลอนอย่างเงี้ย ผมขายให้แค่200 บาท คงจะไม่แพงไปมั้งเนาะครับเนาะ ทีนี้ครับพอเราใส่ไข่ลงไปปุ๊บนะครับ3ช้อนโต๊ะ เนี่ย แกลลอน5ลิตรครึ่งเนี่ยแล้วก็ใส่ลงไป600ซีซี ตอนนี้ลูกค้าที่ สั่งมาทางไกลนะครับคงจะ ต้องทำใจแล้วล่ะครับเพราะว่าค่าขนส่งมันจะเป็นภาระมาก เว้นแต่ว่า จะทำแบบเนี้ย นะครับ เอาแกลลอนหนึ่งแล้วก็ใส่หัวเชื้อลงไปให้ใส่ไข่ลงไปให้ แล้วก็ ส่งไปอย่างเงี้ย200 บาทนะครับแต่ว่าถ้าส่งทางไกลผมจะใส่สัก เนี่ยครับ ไม่ต่ำกว่า600ซีซีนะคือเราถ้าซื้อ150 บาทเนี่ยครับ150 บาทบวกแกลลอนก็เป็น170 บาท แต่เราส่งแค่200 บาทนะครับส่วนค่าขนส่งก็ หารคนละครึ่ง แต่ถ้าส่งแค่นี้ ค่าขนส่งคงจะไม่หนักมากนะครับเพราะว่ามันไม่หนักนะครับพอไปถึงปุ๊บ สมาชิกก็ไปเติมน้ำเองนะครับเติมน้ำให้มันเต็มแล้วก็ตั้งตากแดดไว้20 วันก็ใช้ได้ แดงแจ๋เลยเหมือนอย่างนี้ครับ ถ้าอย่างนี้นะคงพอได้นะครับเพราะว่า อะไรเพราะว่า ถ้าเราส่งเป็นอย่างนี้ไปน่ะถ้าส่งไปอย่าง โทษครับ ถ้าส่งไปอย่างนี้ไปแล้วผมรับประกันเลยเนี่ย แกลลอนละ200จริงแต่ว่าค่าขนส่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า500มันจะเป็นการเพิ่มภาระกันนะครับแต่ถ้าไปอย่างเงี้ย200นะครับไปถึงปุ๊บท่านก็เติมน้ำให้เต็มแล้วก็ตั้งตากแดด20 วันเพราะว่าหัวเชื้อเราเยอะ20 วันได้เลยนะครับ เนี่ยผลแล้วเราเขย่าให้เข้ากันหน่อย เสร็จแล้วก็เติมน้ำของผมจะใช้น้ำบาดาลนะครับ เป็นน้ำบาดาลแต่ถ้าของใคร เป็นน้ำ ประปา ก็ควรจะขังไว้ก่อนนะครับอย่าให้มีคลอรีนนะครับเพราะว่าคลอรีนเนี่ย เขาจะไปทำอันตรายกับ หัวเชื้อของเราจุลินทรีย์ของเรานะครับมันจะทำให้จุลินทรีย์นี้ตาย แล้วก็เราก็จะได้ไม่มีจุลินทรีย์ใช้นะครับ ขอให้เป็นน้ำที่ไม่มีคลอรีนนะจะเป็นน้ำสระน้ำห้วยหนองคลองบึงก็ได้ นะครับ น้ำธรรมชาติก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีก็ควรจะเป็นน้ำสะอาดนะครับเป็นน้ำที่เราใช้ดื่มก็ได้ น้ำโคลอริสนะครับ ลงทุนสักหน่อยนะครับ ของดีๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย สารพัดประโยชน์เหมือนกันกับแหนแดงแหละครับก็พอกันเลย ครับใส่ให้เต็มเลยนะครับ ให้เต็มเลยแล้วให้เขาไล่ฟองอากาศออกมาด้วยนะครับ ให้เขาไล่ฟองอากาศออกมาให้หมด โอเค ออกน้อยหนึ่ง ให้มีช่องอากาศน้อยหนึ่งนะครับให้มีอากาศ พอได้ให้มีออกซิเจน ให้อากาศได้หายใจนะครับ แล้วก็เผื่อวันไหนเราอยากนั่นเราก็เขย่าหน่อยนึงมันจะได้เขย่าได้นะครับมันมีช่องว่างให้เขย่า เนี่ยแล้วก็เอาไปตากแดด นะครับ20 วัน เต็มที่เดือนหนึ่งเราได้ใช้แล้ว ต่อไปแล้วก็ขยายเองนะครับ ขยายเองแบบเนี้ยขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสรุปแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกับแหนแดงคือมีอันเดียวครั้งเดียวจบ ไปขยายเอง นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ใส่3 ช้อนก็พอ ไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ พอไม่พอก็ลองเปิดดูเวลามันเน่าเป็นเดือนแล้วเนี่ยลองดมได้แต่อย่าดมใกล้นะครับเพราะว่า ไอ้ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยมันเป็นอันตรายกับสมองนะครับถ้าเราดมใกล้ๆอย่างเงี้ย ถ้ามัน มีความหนาแน่นของ ก๊าซมากเนี่ย ถึงสลบถึงตายได้เลยนะครับถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับไม่ต้องลองนะครับอันนี้พูดไว้ให้เป็นตัวอย่าง ให้รู้ไว้ไม่ต้องลอง ครับ ขนาดถึงทำให้เสียชีวิตได้เลยนะครับ ยกหน่อย ใครจะเติมน้อยเติมมากก็ได้นะครับใครมีเยอะก็เติมเป็นลิตรก็ได้ครับ แต่ของผมเนี่ย ผมว่าขนาดนี้กำลังพอดี นะครับ กำลังพอดี ถ้าลิตรหนึ่งนี่ก็จะเปลืองไปนะครับ เติมลงไป แกลลอนนี้ก็ไปหาซื้อได้ตามร้านพวกขาย พวก packing นะครับพวกขายพวก ถ้วยพวกขวดนมพวกไอ้พวกอุปกรณ์ packing เนี่ยมีขายครับใบละ20 บาท อันนี้ผมซื้อมาผมว่าเผื่อจะ ให้สมาชิก ก็ลืมนึกถึงไปว่าค่าขนส่งเนี่ย มันโหดร้าย ไม่เข้าใจเลยว่าค่าขนส่งบ้านเราเมืองเรานี่ทำไมมันแบบเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วมันไม่น่าจะแพงขนาดนี้ ขอบดหน่อยนะครับ ถ้าอย่างนี้นะคนยากคนจนจะอยากไม่มีเวลาที่จะมาที่สวนเนี่ยเราสั่งของเงี้ย ถ้าคนที่ นั่นหน่อยก็ ตายเลยครับค่าขนส่งกินตาย เติมน้ำให้เต็มนะครับ ทำง่ายครับ ไม่ต้องมีกะปิไม่ต้องมีน้ำตาไม่ต้องมีปลาร้าไม่ต้องมีผงชูรสหรอก สูตรใครก็สูตรใครครับของเราก็เอาหัวใจมาว่ากันเลยนะครับหัวใจของเขาคืออะไรล่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขากินก๊าซไข่เน่าหรือก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นก็เอาอาหารให้เขากินก็จบแล้ว ออกหน่อยก็มีโอกาส ง่ายไหมครับ ง่ายเนาะ ประหยัดด้วย ปกติถ้าทำขวดโค้ก 1.5 ลิตรเนี่ย ไข่1ฟองได้5ขวดครับ จะได้5ช้อน ขวด 1.5 ลิตรเนี่ยได้5ขวด ไข่แค่3บาท แต่เวลาเขาขายเราเขาขาย150บาท ก็คิดเอานะครับ แต่ว่ามันดีอย่างเราซื้อ150บาทแล้วก็ซื้อมาเท่าแต่เท่าวันนี้เราซื้อมาครั้งเดียวเราขยายใช้จนลืม มันคุ้มเกินคุ้ม นี่ก็ไม่ได้ว่ากันครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็ค่า อะไรหลายๆอย่างที่เขานั่นกันมามันก็คือตามราคาตลาดเขาขายกันอย่างเงี้ยครับเขาส่งกันอย่างเงี้ย ก็ไม่ว่ากัน ครับ ติตรงที่ว่าค่าขนส่งมันแพงกันนั่นแหละ ค่าขนส่งจริงๆแล้วมันจะแพงกว่า ค่า วัสดุอีก อ่ะเห็นไหมคุยจนลืมเพลินจนลืมเติมไอ้นี่ ใส่หัวเชื้อก่อน ต้องยกกลวยขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะ อากาศระบายไม่ได้แล้วมันจะ เทลงยาก มันจะดันกันนะครับ ขวดนี้รู้สึกจะเป็น5ลิตรเนาะ ขวด5ลิตร ผมทำเมื่อวานไปแกลลอนหนึ่งแล้วนะครับ5ลิตรเนี่ยอันนี้5ลิตรครึ่ง แกลลอนหนึ่งแล้วเนี่ยมาทำได้1 2 3 4ทำได้เกือบ10แกลลอนหรือเป็น10นั่นแหละผมว่านะครับเรามีแกลลอนเดียวเราขยายได้เป็น10นะครับ ก็ไม่ต้องใส่มากหัวเชื้อเนี่ย600 ซีซีเนี่ยก็เหลือเฟือแล้วครับ ได้8แกลลอน5ลิตรเนี่ยถ้าขยาย หัวเชื้อขนาดนี้ได้8แกลลอนนะครับ 8 แกลลอนนี่ก็เหลือเฟือแล้วเราหมักอีก20 วันแล้วก็ขยายอีก แตกตัวอีกเป็นเท่าตัวนะครับ ซื้อครั้งเดียวแล้วเลยจบเลย ก็ไม่ต้องซื้ออีกตลอดชาติ ก็เป็นการลดต้นทุนไปทุกอย่างให้เราทำเองนะครับ สมาชิกที่สุดที่สวนผมเนี่ย ถ้าใครเป็นสมาชิกที่มาเอาที่เนี่ย ผมจะให้ลงชื่อ คือคุณสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียว ใครซื้อไปแล้วกลับมาเอาอีกผมไม่ขายให้ ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ตังค์นะครับแต่ว่าอยากจะให้สมาชิกเกษตรกรเนี่ย พึ่งพาตัวเองให้ทำเอง มันไม่ได้อะไรมากมายแค่ไข่มาตีๆแล้วก็ใส่ถังแล้วก็เอาหัวเชื้อกรอกน้ำกรอกตั้งตากแดด นะครับมันก็ได้แล้ว แล้วคุณมาซื้อหน่อย150 บาทแต่ที่สวนนะผมขายตอนเนี้ย ผมขายแค่60 บาทนะครับ ผมซื้อมา150 บาทผมหั่นราคาลงมาให้เหลือ60 บาท นะครับตอนนี้ที่ขายอยู่แต่ตรงนี้ผมขายเสียขาย200ผมไม่ซื้อแค่ครั้งเดียว คุณมาซื้อครั้งเดียวพอครั้งต่อไปก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าแสดงว่าคุณเนี่ย ไม่ใช่เกษตรกรตัวจริง คุณเป็นแค่เกษตรกรสมัครเล่น คุณซื้อไปคุณก็จะใช้อย่างเดียวใช้ตังค์อย่างเดียวไม่ได้ครับต้องซื้อไปแล้วก็เพราะว่าซื้อปุ๊บเราจะบอกวิธี ขยายให้ด้วย คุณไปขยายใช้เองนะครับเอาหมดแล้วแกลลอนอีกเยอะแต่ว่าตอนนี้เอาแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ก็ลองคิดดู ถ้าจะสั่งแบบนี้ไปนะครับเหมือนวันนี้ผมส่งไปให้ที่สุราษฎร์ธานีนะครับผมส่งขวดแค่นี้ไปแต่ผมคิดแค่60 บาท ครับถ้าเขาไปซื้อที่อื่นเขาก็จะซื้อ150 บาทบวกค่าขนส่งอีกคงจะเป็น200นั่นแหละขวดนึง แต่เราส่งแค่60 บาทนะครับ เพราะว่าค่าขนส่งก็คิดรวมกับอ้อยไปเพราะว่าใส่ไปในกล่องแพ็คกันไปกับอ้อยนะครับแต่ว่าตรงนี้ถ้าอยากได้ ขวด5 ลิตรครึ่งตรงเนี้ย แต่เราจะใส่หัวเชื้อไปให้ใส่ไข่ไปให้ นะครับส่งไปเพราะว่ามันจะค่าขนส่งมันจะน้อยหน่อยนะครับ ก็จะส่งในราคา200นี่แหละแค่ไปถึงปุ๊บคุณก็ไปเติมน้ำแล้วก็ตั้งตากแดดอ้อมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับขอบอกก่อน เพราะว่าบางเจ้าบางคนซื้อไปบอกมีคนสมาชิกทักเข้ามาว่าอาจารย์ หนูซื้อไปแล้วหัวเชื้อเนี่ยแต่พอไปขยายทำไมมันไม่แดง ทำแบบอาจารย์ว่าเลย ใส่ไข่ใส่อะไรใส่น้ำเนี่ยแต่ว่าหัวเชื้อหนูสั่งซื้อมาจากที่อื่น คือซื้อมาแล้วค่อยมาเห็น ของเรานะครับถึงมาดู YouTube ที่เราทำลงไปนะครับซื้อมาแล้วเข้ามาเห็นก็เลยทักเข้ามาถามว่า ทำไมหนูทำแล้วไม่แดงล่ะทีนี้จะบอกอีกมีวิธีนึงนะครับ คือบางเจ้าเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้นะครับคือหัวเชื้อเนี่ยพอเราขยายปุ๊บพอมันแดงแล้วใช่ไหมครับ พอมันแดงแล้วคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย มันต้องอยู่กลางแดดนะครับต้องเจอแดดทุกวันนะครับ ต้องเจอแดดทุกวัน บางคนนี้ไม่รู้นะครับไม่รู้ พอมันแดงปั๊บเนี่ยโอ้ยสงสารเขาแดงแล้ว แดดจะเผาจะร้อนจะอะไรกลัวจะตายก็เอามาตั้งไว้ในร่มในหลังคาในร่มที่ไม่เจอแสงแดดซึ่งแดดส่องไม่ถึงนะครับ แดดส่องไม่ถึงโอเคนะถ้าเราไปใช้มันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าว่าเราจะไปขยายเนี่ยมันไม่ขยายนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกนะครับเขาเรียกว่าบล็อกจุลินทรีย์ เจ้าบางคนก็ พ่อค้าบางคนหัวใสนะครับจะขายของอย่างเดียว เอาเปรียบลูกค้า มันมีครับแต่เราไม่นั่นกันหรอกมันมี เขาก็จะเอาจุลินทรีย์ที่เป็นแล้วเนี่ยมาตั้งไว้ในร่ม แล้วก็เวลาขายสินค้าให้ลูกค้าเนี่ย เขาก็จะส่งใส่ขวดไปพอไปถึงปุ๊บลูกค้าไปขยายมันไม่เป็นให้ เพราะว่าจุลินทรีย์มันโดนบล็อกแล้ว คล้ายๆกับว่า จะตายหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะผมลองแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกจุลินทรีย์ไว้บล็อกไม่ให้เขาขยายไม่สามารถไปขยายต่อได้ คือคุณซื้อใช้อย่างเดียว เนี่ยครับเป็นเหตุอีกเหตุผลหนึ่งคือเกษตรกรก็ คือต้องดูด้วยนะครับแหล่งที่ไว้ใจได้ นะครับ แหล่งที่ไว้ใจได้ ก็ลองดูเอาคิดเอาตัดสินใจเอานะครับ ซึ่ง มันก็ไม่แพงนะครับถ้าเจ้านี้สั่งแล้วมันขยายไม่ได้ก็เปลี่ยนเจ้าใหม่ นะครับ150 บาทก็ไม่แพงหรอกครับเพราะว่าเราไปแล้วเราสามารถขยายใช้ได้เยอะ คุ้ม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ หวังว่าคงจะ เป็น เกษตรกรหรือสมาชิกเนี่ยจะได้ประโยชน์ จากการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ลาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ